สวัสดีค
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
รับ สวัสดีครับพี่ต้อยครับ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ทุกวันศุกร์นะคะ กับกิจกรรมดีๆ
Relearn and Reskill
and Reskill นะคะ เห็นไหมคะ วันนี้นะคะเรามาทำอาหารไทยโบราณ
ครับ
นะคะ แล้วก็
เมนูวันนี้คือ
หมูโสร่งค่ะ
หมูโสร่งนะครับไม่เห็น
ค่ะ เมนูวันนี้นะคะ เป็นเมนูที่พิเศษนะคะ เป็นเมนูนะคะ ตามรอยละครไทยนะคะบุพเพสันนิวาส
ครับบุพเพสันนิวาส เรา
อาหารไทยมัดใจ
สามี
<laughs>
อาหารไทยมัดใจสามี เรามาดูกันว่าวันนี้สามีเราจะให้ผ่านหรือเปล่านะครับ
ใช่นะคะ
วัตถุดิบวันนี้นะครับ ก็จะมีพระเอกของเราเลยนะครับ ชื่อเมนูอะไรนะครับพี่ต้อย
หมูโสร่ง
หมูโสร่งนะครับหมูนี่ก็ต้องเป็นนี่ครับ
ค่ะ
พระเอกเลยครับ เนื้อหมูสับ นางเอกก็คือหมี่ซั่วนะครับหมี่ซั่ว
ค่ะ
อันนี้เราต้องเลือกเวอร์ชั่นที่ใส่ไข่ด้วยนะ
มีซั่ว อ๋อ
หมี่ซั่วจะมีอยู่สองแบบ
เหรอคะ
มีทั้งใส่ไข่กับไม่ใส่ไข่ ซึ่งถ้าใส่ไข่เนี่ยจะเป็นสีเหลืองทองอย่างนี้
อืม อันนี้กระเทียมนะคะ
ครับ
นี่นะคะ
พริกไทยดำเป็นเม็ดครับนี่
แล้วก็อันนี้รากผักชี
ครับ
นะคะเราตำ
รากผักชีกระเทียมพริกไทยเดี๋ยวเราตำนะครับ แล้วเราก็จะมาใช้หมักกับหมูนะครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลาและเกลือครับ ทานคู่กับน้ำเย็นครับ เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีทำกันครับ ขั้นตอนแรกเลยครับ อันนี้ต้องหวังพึ่งครูต้อยแล้วล่ะ
อ่า ได้เลยค่ะ ได้เลย
เราจะมาหมักหมูกันนะครับแรกสุดเลยเราใส่กระเทียมครับสำหรับหมูขนาดนี้นะครับ
อ่า
หมูขนาดนี้ใช้กระเทียมสี่กลีบครับ กระเทียมจีนนะครับ พริกไทยเม็ดนะครับ พริกไทยดำ
ค่ะ ใส่เยอะไหมคะ
ใส่ประมาณสองช้อนชาครับ รากผักชีเล็กน้อยครับ
ค่ะ
และใส่เกลือนิดหน่อยครับ โขลกเลยครับ
โอ้ยคะนี่
ตามออกมาแล้วนี่
นี่นี่นี่นะคะ ฝีมือพี่ต้อยเอง
นี่ครับ ตามออกมาแล้วนะครับนี่
ค่ะ
ได้อย่างนี้
อ่า นี่นะคะ อันนี้เราตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้อย่างนี้นะคะ
เอาหมูก่อนครับ หมูก่อนอ่ะหมู
อ่าเอาหมูลงค่ะ
นะครับ นี่หมูนะครับ หมูเนี่ย เราใช้ครึ่งกิโล ไข่ไก่นะครับ หนึ่งฟอง
ไข่ไก่หนึ่งฟอง
ครับ
ใส่ด้วยสามเกลอ
สามเกลือครับ สามเกลือ ที่เราตำเมื่อครู่นี้นะครับ ลงไป
น้ำปลานะคะ
น้ำปลานะครับ สำหรับหมูนะครับ น้ำปลาเราจะใส่หนึ่งช้อนโต๊ะครับ ขยำเลยครับ นี่นะครับ ไข่ไข่เนี่ยจะช่วยทำให้เนื้อหมูเนี่ยนุ่มนะครับ แล้วก็ติดกัน หลังจากที่เราหมักหมูเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนประกอบก็คือมีหมูไข่ไก่นะครับ น้ำปลาแล้วก็สามเกลอนะครับ คลุกให้เข้ากันนะครับ ได้ดังนี้ นี่ได้ดังนี้นะครับ นี่ จากนั้นเราก็จะมาใส่โสร่งให้หมูกัน ลองมาดูกันนะครับวิธีการ เมื่อเรา หมักหมูเรียบร้อยแล้วนะครับ
อื ม
เราก็จะต้อง ใช้หมี่ซั่วนะครับ เส้นหมี่ซั่วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พัน โดยรอบนะครับอ่ะเดี๋ยวจะลองดูเดี๋ยวจะสอนขึ้นมาหนึ่งลูกกลมๆนะครับ
เราปั้นหมู อ่าดูนะคะ
ไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะครับพอดีคำแล้วเราจะหยิบเส้นหมี่ซั่วนะครับ
คุณผู้ชมดูนะคะเรา
เส้นหมี่ซั่วเนี่ยเมื่อเราได้มาแล้วเนี่ยเราจะต้องเอาไปลวกก่อนนะครับ ลวกให้เส้นคลายตัวออก
อ๋อ ค่ะ
จากนั้นผึ่งไว้ครับ แล้วเราเลือกเส้นหมี่ซั่วให้มีระดับความยาวนะครับ สักสี่เส้นครับนี่อย่างนี้นะครับ เริ่มต้นนะครับนี่เราเอานิ้วกดไว้แล้วเราก็ค่อยๆพัน นะครับ ขั้นตอนเนี้ยเป็นขั้นตอนที่ต้องใช้ความประณีต นะครับ
กิจกรรมเวิร์กช็อปนะคะ อาหารนะคะ อาหารทำเงินของกินเล่นทำขายกำไรงามนะคะ อย่าลืมนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกด Subscribe นะคะ เพื่อติดตามกิจกรรมดีๆอย่างนี้ของเราเรื่อยๆนะคะ ของพี่ต้อยเลยนะคะ
อ่าลำดับต่อไปเราจะนำทอดเลยครับ น้ำมันนะครับ เราจะต้องใส่น้ำมันให้ท่วมนะครับ ให้ท่วม และนะครับ เวลานำลงทอดเนี่ยใช้ไฟปานกลางนะครับ อ่อนปานกลางนะครับ ครับหมูสโลงของเรา
สำเร็จแล้วนะคะ หมูโสร่งนะคะ โอ้ยสวยงามน่าทานมากๆเลยนะคะ
ร้อนๆเลย
ร้อนๆเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ต้อยเอียงให้ดูนิดนึงเพราะเดี๋ยวมันทิ่มจะหก
น่ารับทานมากครับท่านผู้ชม สวยไหม โอ้ดูดีเชียว
ฝีมือพี่ต้อยรูปไหนก็ไม่รู้เนี่ย คิวนะคะ
ครับ
กิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะ เราได้รับการสนับสนุนจาก
ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและสมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทยใน พระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีวันศุกร์หน้าจะเป็นเมนูอะไรนะครับ
ค่ะ
ติดตามได้เลยบ่ายโมงนะครับ ไลฟ์สดผ่านทางห้องสมุดเฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะคะ
เมนูไหนที่น่าสนใจในสัปดาห์หน้าเรามาติดตามรับชมนะครับ ทางทีมงานของเราจะจัด มีหาเมนูอะไรมานำเสนออีกติดตามรับชม
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนนะคะพี่ต้อยและน้องใหญ่นะคะก็ขอลาท่านผู้ชมไปเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับบ๊ายบา ย